สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับบรรยากาศนะครับของวันงานลอยกระทงนะครับที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ2564นะครับก็ตอนนี้โควิดระบาดนะครับดังนั้นก็จะไม่มีเทศกาลงานใหญ่นะครับก็จะมีเนี่ยครับ เป็นแบบอันนี้นะครับก็เป็นเนี่ยครับมีเท่านี้นะครับไม่เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดลอยใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่มีนะครับไม่มีก็ถือว่าเป็นแบบเล็กๆไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็มีการทำพอเป็นพิธีนะครับ ข้างหลังพี่นะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับกับพิพิธภัณฑ์ทหารอุดรธานีนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาให้ดู จุดนะครับที่เมื่อก่อนฝั่งด้านนู้นเดี๋ยวพี่พาไปดูฝั่งด้านนู้นนะฝั่งด้านนู้นเนี่ยเป็นจุดขายของตอนนี้ก็ไม่มีนะจ๊ะไม่มีแบบปิดใหญ่นะครับเดี๋ยวพาไปดูมุมนั้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของปีนี้ครับซึ่งอาจจะเงียบเหงาหน่อยนะจ๊ะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกปีนะครับจะต้องมีเวทีการแสดงดนตรีนะครับแต่ว่าปีนี้ในเรื่องโควิดระบาดนะครับก็จะไม่มีการตั้งเวทีนะครับก็เนี่ยครับจะเป็นบรรยากาศของฝั่งนี้นะครับแต่ตรงที่เป็นเวทีก็ไม่มีนะครับแล้วปกติคือตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่นะครับที่ เอาไว้ให้คนแบบ นะครับดูนะครับเพราะว่าโอ้โหศิลปินเข้าศิลปินดังมานะครับมันก็จะมีคนมาดูเยอะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งเต็มเลยนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่มีนะจ๊ะไม่มีนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวให้มาดูมุมนี้นะครับกับ ในมุมของส่วนที่เรียกว่า เป็นนะครับถนนอาหารปีนี้ก็ไม่มีนะจ๊ะแต่ว่าปีนี้ก็จะมีในเรื่องของ การปิดถนนให้อยู่นะครับแต่ว่า ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรขายนะครับเพราะว่ามันเรื่องของโควิดเนาะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าบรรยากาศของถนนเป็นยังไงบ้างครับ โอ้มืดนิดนึงนะจ๊ะมืดนิดนึง เดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ นี่จ้านี่นะครับก็ได้กับทุกปีนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยครับถนนที่เขาต้องขายอาหารกันนะครับแต่ว่าปีนี้ไม่มีจ้ะปีนี้ไม่มี นะครับก็ โล่งยาวอ่ะแต่ก็ยังมีในเรื่องของการปิดถนนอยู่นะครับมีเรื่องของการ ปิดถนนอยู่ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับก็ต้องมีเรื่องของการเช็คนะครับคนที่ เข้านะครับ โอเคลบรถได้หนึ่ง อ่ะก็ประมาณนี้ครับกับบรรยากาศของปีนี้ครับก็เงียบเหงานิดนึงครับก็โควิดนะครับก็แต่ว่าถ้าปกติมาเวลาพวกนี้นะครับก็จะโอ้โหคนเต็มครับแต่ว่าปีนี้มันจัดงานกันไม่ได้นะครับ โอเคครับทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดนะครับที่อยู่ตรงเป็ดเหลืองนะครับ ก็เป็นจุดลอยกระทงอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ นะครับยังไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่นะแต่ถามว่ามีลอยกระทงไหมก็มีนะจ๊ะก็จะมีลอยอยู่นะครับ นี่ครับคนก็จะเริ่มทยอยกันมา แต่ว่าจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าปีนี้ไม่มีของขายไม่มีอะไรเลยครับ มันมีของขายไม่ได้นะเพราะโควิดนะครับ ตรงนู้นนะครับ ก็จะมีเสียงเรือนะครับ เก็บกระทง เรือของกู้ภัยครับนะครับ โอเคครับก็บรรยากาศในส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ทุกคนครับเนี่ยพี่อันให้ดูนะครับกับบรรยากาศนะครับ ตรงเนี้ยเป็นถนนนะครับที่ ทุกปีนะครับจะต้องนะครับ มีการนะครับซื้อขายนะครับ ปีนี้ไม่มีนะจ๊ะถนนโล่งๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ ก็เนี่ยครับก็ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ ก็จะโล่งๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านอาหารเนี่ยคือเขาขายประจำอยู่เลยนะครับเขาถึงเปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงจุดต่างๆ เนี่ยก็จะมีนะครับในเรื่องของการสแกนคนก่อนนะครับ ก็คือจะเข้ามาไม่ได้นะถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับอันนี้ก็คือมีการสแกนกันนิดนึงนะครับ นี่ครับนี่ก็บรรยากาศข้างหลังครับโล่งมากเลยโล่งมากแบบปีนี้แบบคนน้อยมากนะครับคนน้อยมากแต่ว่าก็ถามว่ามีคนมาไหมล่ะก็ยังมีคนมาอยู่ครับเพราะส่วนมากก็จะเดินทางด้านนั้นนะครับ เพราะว่าปกติอ่ะทุกปีนะโอ้โหตรงนี้นะถนนแบบคนทั้งขายของนะทั้งคนแล้วก็เต็มมากครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นต่อครับผม
แต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา และงดนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดเข้ามาในบริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม สวนสาธารณะหนองสิงห์และสวนสาธารณะหนองบัว ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เทศบาลนครอุดรธานี หมายเลขโทรศัพท์ 042 325 176 ถึง
โอเคครับทุกคนอันนี้นะครับก็คือบรรยากาศนะครับของงานลอยกระทงนะครับ ปี 2564 ที่หนองประจักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับก็ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็เลยนะครับมีคนมาแค่นี้นะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ร้านค้าก็ถูกห้ามนะครับก็เลยไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ มานะครับลอยกระทงส่วนด้านหลังพี่อันนะครับก็นี่แน่นอนนะครับก็เป็นเกี่ยวกับหน่วยงานราชการนะครับก็เดี๋ยวเขาก็จะเป็น ลอยนะครับแต่ว่าของประชาชนเนี่ยเราก็ลอยตามอัธยาศัยนะครับ ก็โอเคครับ กับปีนี้นะครับก็บรรยากาศนี้อาจจะเงียบเหงาไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวรอ ปีหน้าน่าจะจัดกันแบบใหญ่ๆได้นะครับเพราะว่าทุกคนน่าจะได้วัคซีนกัน ครบแล้วแล้วก็ สถานการณ์ก็น่าจะเริ่มดีขึ้นนะครับโอเคครับผม เดี๋ยวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ